สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ Pick a Deck กันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะมี Energy นะคะ พลังงานหน้าไพ่นะ พลังงานด้านหลังไพ่นะคะ1นะคะ2 3นะคะ เอาละค่ะทำสมาธินะคะ วันนี้เราจะมาในคอนเทนต์หัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เอาละค่ะเรามาเช็คพลังงาน Energy การอ่านเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ ไม่สามารถ ที่จะตรงกับทุกคนทุกท่านได้ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็อ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ให้อ่านราคาอ่านรายละเอียดก่อนนะคะเอาละค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลย ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะณตอนนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวหมอจะเริ่มนะคะอ่านพลังงานตามหน้าไพ่เลยนะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะคะ Energy ที่1นะคะ สวัสดีพลังงานดีที่1นะคะ ดีที่1เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะตอนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ โอเค พลังงานแรกนะ ไพ่5เหรียญ นะคะต่อมา The Death มีพลังงานชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะคะ Knight of Pentacles นะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ ขอดูพลังงาน คุณกับเขานะคะ ในความสัมพันธ์เป็นแบบไหน 5ถ้วยนะคะ เหมือนความรักเก่าแฟนเก่า ความรักครั้งเก่านะคะ 1ไม้เท้าใครบางคนที่เดินจากกันไปแล้ว ความรักเก่าคนรักเก่าเขาอาจจะทอดทิ้งคุณไปนะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือ ไพ่อาจจะสลับกันเป็นที่ตัวคุณก็ได้นะคะ มีใครบางคนที่นะคะ ตัวเขาอาจจะนะคะไปเริ่มต้นใหม่ความรักกับใครบางคนสักคนหนึ่งหรือนะคะ ตัวคุณอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้ แต่ก็ยังไม่ลืมความรักเก่าคนรักเก่ายังรอคอยนะคะ มีความเศร้าเสียใจยังรอคอยยังอดทนรอคอยอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูกันสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรคะ สถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะ มีพลังงาน The Devil นะคะ ราศีมังกร นะคะ The Devil ราศีมังกร Magician นะคะ เด็กถือไม้นะคะเด็กถือไม้เท้า9ถ้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะ7ดาบ เขาคนนั้นนะคะหรือนะคะสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะเขาคนนั้นอาจจะมีคนเข้ามาหาเยอะก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่เก่งนะ แล้วก็ ในความสัมพันธ์นี้นะคะก็คือมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความรักที่ไม่เปิดเผยปกปิดปิดบังซ่อนเร้นก็ได้นะคะสถานการณ์มีพลังงานชาวราศีมังกรเพิ่มเข้ามานะคะหรือตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะคะอาจจะนึกถึงเรื่องราวความหลังครั้งเก่าๆยังมีการแอบสืบแอบส่องแอบดูกันและกันก็อยู่ก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไปไปมามาหายหายไปไปมามาหายหายกลับกลับก็ได้หรือยังมีการสืบส่องหรือมีความคิดยังไม่สามารถ ดึงความรู้สึกออกไปได้อยากให้เขาติดต่อกลับมาอยากให้เขาเริ่มต้นใหม่ยังอยากเข้ามามีอยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกันก็ได้ยังเก็บเรื่องราวความรักความหลังครั้งเก่าในอดีตซึ่งตอนนั้นมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกโดยที่ไม่สามารถบอกใครอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่านะคะพลังงานนะราศีอะไรธาตุอะไร อาจจะมีพลังงานชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะ ชาวราศีกันนะคะ เป็นการรอคอย รอคอยความรักเก่านะคะ มีคนเข้ามาแหละแต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้สนใจเป็นความรักเก่าความรักครั้งเก่าอยู่กับตัวเองเงียบๆเป็นคนที่ปลีกวิเวกสันโดษก็ได้นะในความสัมพันธ์ปิดบังปกปิดซ่อนเร้นหรือเรายังรู้สึกเจ็บปวดในใจอยู่แต่ก็ไม่สามารถบอกใครได้ไม่สามารถบอกใครเป็นคำพูดได้อาจมีความรักที่เป็นต่างวัยต่างเชื้อชาติศาสนาและภาษาได้นะคะมีพลังงานราศีกันและราศีมีนเพิ่มเข้ามาณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆเริ่มต้นหรือเขาอาจจะเริ่มต้นใหม่กับใครไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะไปเจอคนที่คุณอาจจะไปเจอคนที่เจ้าชู้ก็ได้ตอนนี้สถานการณ์เหมือนนิ่งหรือหยุดเงียบ การรอคอยการไม่ได้ติดต่อพูดคุยการอยู่ในสถานการณ์ที่เรา ยังไม่สามารถ move on ได้เหมือนยังรอคอย มีรอคอยทั้งที่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีความหวังในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่า แนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะแนวโน้มในอนาคตเขานะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เขากับคุณนะหรือว่าเขาจะ action อะไรหรือเปล่านะคะแนวโน้มในอนาคตนะ The Lover มีพลังงานของชาวราศีมิถุนเพิ่มเข้ามานะคะ Temperance มันยังมีความรักอยู่ แต่ยังอาจเป็นตัวเลือกเป็นความรักที่เป็นทางเลือก คนที่เงียบไปหรือคนที่นะห่างไป อาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี มีพลังงานชาวราศีกุมเพิ่มเข้ามา เขาอาจจะติดต่อกลับมา หรือตอนนี้เขาอาจจะกำลังโดดเด่น เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็ได้ บางคนเขาคนนั้นนะคะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ คิดถึงความรัก คิดถึงความรู้สึก คิดถึงความดีที่คุณเคยมีอยู่นะคะนะ อาจจะรอคอยแนวโน้มในอนาคต อาจจะรอคอย ตัวคุณเองอาจจะได้รับการเขาเรียกอะไรอะ ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานก็ได้นะคะ หรือนะคะ ตัวเขาอาจจะได้กลับมาพบกับคุณ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขก็ได้ เพราะมันเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ เขาอยากกลับมาอยู่กับคุณ เขาอยากกลับมาอยู่เป็นครอบครัวนะคะ หรือบางทีตอนนั้นเราอาจจะไปเจอสถานการณ์คนที่เขาเรียกว่า มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะหลงตัวเองนิดๆ ที่แบบว่าใครเข้ามาในความสัมพันธ์เขาก็จะเก็บ เขาเรียกอะไรอะ เก็บไว้นะ เก็บไว้ในสต็อกเขาอะนะคะ พูดคุยได้นะคะ ทุกคนทุกคนเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ณ สถานการณ์นี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะคะ ในอนาคตนะ เป็นความหวังนะ ในอนาคตอันไกลๆ มันยังมีความรักอยู่ เขาก็อาจจะแอบมองดูความสำเร็จของคุณ แอบสืบแอบส่องคุณ หรือดูว่าตัวคุณนั้นมีครอบครัวหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่านะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างนะ สำหรับดีที่1นะคะ เมจิกนะ ปาฏิหาริย์ transformation การกลับคืนมาของอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะวนเวียนบรรจบมาเริ่มต้นใหม่หรืออะไรก็ได้นะคะ สำหรับพลังงานคนเก่าความรักครั้งเก่านะคะ เขาบอกการให้อภัย นะคะ การให้อภัยอะไรบางสิ่งบางอย่าง เรียนรู้ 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 เขาเรียกว่า เรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็การใช้เวลานะคะ การเข้มแข็งอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็การมีสติมีสมาธินะคะ นะ ขอดูเพิ่มอีกหนึ่งใบเอาละนะ บางคนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นช้อย เป็นตัวเลือกหรือเป็นทางเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้มันจะมีพลังงานที่เปลี่ยนแปลงเข้ามา ตัวคุณอาจจะเป็นผู้ได้รับเลือกนะคะ เป็นคนนั้นก็ได้ ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้รับเลือก หรือเราอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเราก็ได้นะ ตอนนี้นะคะ เขาบอกให้อภัยนะคะ สิ่งมหัศจรรย์หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณที่ผ่านมานะคะ ให้เรียนรู้และอยู่กับมันแล้วก็เข้มแข็งนะคะ จะได้รับคำตอบนั้นนะ เอาละค่ะใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ก็เหตุการณ์เล่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการชมคลิปขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวหรือจะจัดเลขมงคลก็นะคะ แอด ID Line มานะมีรายละเอียดใต้ description นะคะ แล้วก็รีวิวในช่องชุมชนไปชมกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการชมคลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกดีที่2นะคะคลิปนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะตอนนี้นะคะเป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมทั่วๆไปไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ให้รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะว่าเป็นแบบไหนนะ เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะ The Magician นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา The Fool The Star ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเราอาจจะไปเจอคนเก่งคนหน้าตาดีนะคะมีความเศร้าเสียใจอยู่ตรงนี้นะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันคบกันแบบอิสระไปไปมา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 ให้หายไปไปกลับกลับก็ได้เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มานะคะก็อาจจะเป็นคนเก่งที่พูดจาดีหน้าตาดีหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เป็นคนเก่งหน้าตาดีมีความรักอยู่ตรงนี้มีความปรารถนาดีอาจจะคบหากันมาอย่างยาวนานแต่ก็ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปเท่าไหร่ยังอยู่ในระบบที่ นะคะ ให้อิสระซึ่งกันและกันอาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งก็ได้นะคะแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรือต่างคนต่างอยู่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาได้ มีพลังงานของ ชาวราศีกุมนะคะ มีพลังงานเหมือนว่าตอนนี้เขาคนนั้นบางทีก็อาจจะมีการกลับมาติดต่อคุณก็ได้อะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนนะ ขอดูสถานการณ์ณปัจจุบันก่อนนะเป็นอย่างไรคะณตอนนี้นะในความสัมพันธ์นะ8 ดาบนะคะ กำลังคุ้นคิดหาทางออกในความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ Judgment อาจจะเป็นได้รับรู้ข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่างความรักเก่าคนรักเก่านะคะหาทางออกไม่เจอในอดีตถ้าเราทำอะไรมาดีนะปัจจุบันเราก็จะได้รับผลนั้นนะคะ กำลังรอคอยกำลังดูสถานการณ์อาจจะมีการติดต่อกลับมาพูดคุยนะคะ King of Pentacles แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะทักมาแล้วก็หยุดนิ่งนะคะอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอยู่เป็นหลักนะคะความสัมพันธ์ที่ยังต้องหนักเหนื่อยอยู่หรือจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค หรือเขาคนนั้นอาจจะทำงาน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินเพื่อสร้างครอบครัวหรือเพื่อสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก็ได้นะคะทำงานหนักทำงานเหนื่อยแล้วในความสัมพันธ์นี้มันก็ยังนิ่งอยู่นะคะเขาอาจจะโฟกัสเรื่องอื่นก่อนนะคะยังไม่ได้โฟกัสเรื่องชีวิตการแต่งงานหรือชีวิตคู่หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าราศีอะไรธาตุอะไรคะ นะมีราศีอะไรธาตุอะไรหมอก็จะบอกนะโอเคนะคะ มีพลังงานชาวราศีธาตุลมนะ ธาตุลมก็ตุลกุมมิถุนนะคะมีพลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวธาตุน้ำมีหลายธาตุเลยนะ บางคนนะคะเขาอาจจะติดต่อกลับมานะคะทางโซเชียลทางออนไลน์หรือโทรมาหาอะไรแบบนี้ก็ได้นะอาจจะมีการช่วยเหลือกันเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่ในอดีตที่ผ่านมาหรือตัวคุณอาจจะช่วยเขาหรือตัวเขาอาจจะช่วยคุณก็ได้มีการติดต่อสื่อสารมาแต่ตอนนี้มันอาจจะเงียบไปเงียบอยู่นะ ทักมาแล้วก็เงียบไปเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นประมาณนี้คือเหมือนว่าทักมาหรือมีบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดว่าบางคนก็ทักมาอาจจะติดต่อมาเรื่องเงินนะคะหรือขอความช่วยเหลือจากคุณอะไรก็ได้นะคะหรือถ้าคุณก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างหรือว่าถ้าเกิดช่วยก็นะคะ เป็นประมาณนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ ขอดูแนวโน้มในอนาคตหน่อยนะคะ แนวโน้มในอนาคต แนวโน้มในอนาคตมันยังเป็นไพ่สามดาบอยู่อ่ะมันเป็นสถานการณ์ของความเสียใจความปิดบังซ่อนเร้นรักสามเศร้ารอสองสามคนอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรืออยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างภาษาได้หมดนะคะ ยังเก็บความรู้สึกนี้ไว้อ่ะรอคอยถึงมีความเสียใจหรือมีอะไรที่บางสิ่งบางอย่างในอดีตนะตอนนี้คุณก็อาจจะอยู่เป็นโสดอยู่หรืออยู่แบบเหงาๆรอคอยเขาคนนี้อะไรแบบนี้นะคะ Ace of Pentacles คุณบอกว่าคุณต้องใช้ ความรู้สึกหรือใช้ความอดทนนะคะเหมือนว่าถ้าคนเข้ามาแล้วมันไม่ถูกใจเราเราอยากได้คนนี้ถ้าเป็นคนอื่นเราไม่สนใจเราไม่รักอะไรประมาณนี้นะมีความเสียใจอยู่แหละแต่ก็มีความหวังยังเก็บความรู้สึกไว้นะคะเราก็นะคะ เหมือนอัดแบบว่าถ้าไม่ว่าเขาคนนั้นติดต่อมาให้คอยช่วยเหลือหรือว่าจะพูดอะไรหรือเกี่ยวอะไรเนี่ยคุณก็พร้อมยินดีที่จะช่วยเหลือเขาอยู่เสมอนะนะคะ คนที่อยู่ในใจคุณคนนี้แหละนะจะเป็นคนคนนั้นแหละที่ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะตอนนี้อ่ะ มีพลังงานของความรักต่างวัยความรักที่ปกปิดความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะอาจจะเจอกันไม่ถูกจังหวะถูกเวลาและโอกาสอะไรได้ด้วยนะ ขอคำแนะนำให้ชาวดีที่2นะคะขอดูไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะ อ่ะ planning นะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็บอกว่าไม่ต้องเครียดวิตกกังวลนะคะ นะ ปล่อยวันเวลาให้เป็นอิสระนะ คุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่เป็นคนที่โดดเด่นก็ได้นะคะ มีพลังงาน The Sun นะ ยังมีพลังงานความรักอยู่ตรงนี้แหละนะ Love Compassion อาจจะมีการ plan อะไรบางสิ่งบางอย่าง มาพบเจอหรือมาเที่ยว หรือมีการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ หรือมีความรักใหม่เข้ามานะคะ ให้เชื่อมั่นและศรัทธาอะไรประมาณนี้มากกว่านะ เป็นพลังงาน energy ที่ดีที่2นะคะ ก็นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการชมคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เวลาที่เราทำคลิปจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิป ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็ ID Line นะคะ จัดเลขมงคลไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็คือเลขมงคลมันจะมีการเสริมการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ อันนี้จะเป็นที่ฮอตฮิตนะคะ เป็นข้อ1นะ ข้อ2ก็คืออยากได้แฟนต่างชาตินะคะ แบบว่าบางคนอยากได้แฟนต่างชาติไปอยู่ต่างประเทศหรือ หาคู่ในออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ ก็สมควรที่จะมีเลขเสริมไว้นะคะ ให้คนรักเก่าติดต่อกลับนะคะ ราคามีอยู่ใต้ description ID Line มีบอกไว้นะคะ แล้วก็ขอคนที่ข้อมูลเท่านั้นนะ ส่วนจะดูดวงส่วนตัวก็ราคานะคะ มีบอก 30 นาทีกับ 5 คำถามนะคะ มีราคาบอกไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงดีที่3นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะตอนนี้นะคะ เป็นการดูแบบพลังงานแบบภาพรวมทั่วๆไป ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ เอาละค่ะ ขอดูพลังงานในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะตอนนี้นะคะ ขอพลังงาน ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาSeven of Wands มีการบล็อกกันไปแล้วเหรอคะ Knight of Cup ยังมันมีความรักอยู่ The Tower ความสัมพันธ์จบสิ้นไปแล้ว ใครบางคนอาจจะอยู่ในความลับ หรือเขาอาจจะแอบไปคบคนอื่น Queen of Swords ในสถานการณ์แรกคือมีการบล็อกกันไปแล้วนะคะ The World นะ จบสิ้นกันไปแบบ complete อาจจะติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์ทางโซเชียล ทางต่างประเทศอะไรก็ได้ เราอาจจะจับได้ว่าเขาแอบไปมีคนอื่นนะ เราอาจจะจับได้ว่าเขาแอบซ่อนใครไว้ เราอาจจะจับได้ว่าตัวเขานะ มีคนอื่นอยู่แล้ว หรือผู้หญิงของเขาสั่งให้บล็อกเราหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ บล็อกในความรู้สึก บล็อกในความสัมพันธ์ หรือบล็อกทางโซเชียลออนไลน์อะไรได้หมดนะคะ มันเป็นการจบสิ้นกันไปนะแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะทีนี้มาขอดูนะ ณสถานการณ์ณปัจจุบันนะคุณรู้สึกอย่างไรอยู่นะสถานการณ์ณปัจจุบันคุณรู้สึกอย่างไร เอาละนะ Two of Wands ก็ยังมีการรอคอยยังมีความหวังนะ ยังอยากให้เขาติดต่อมายังอยากให้เขาพบพูดคุยอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคุณกำลังคิดว่าตัวเขาอาจจะเจ้าชู้นะคะและมาสานความสัมพันธ์กับคุณทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ Queen of Cups คุณก็ยังรู้สึกรักเขาอยู่นะ ในสถานการณ์ณปัจจุบันนะ Six of Pentacles อาจจะมีการช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะคะ เขาช่วยเหลือคุณหรือคุณช่วยเหลือเขาไพ่พลังงานอาจจะสลับกันได้เอาละค่ะในปัจจุบันเรามาดูว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเป็นแบบไหน เขารู้สึกอย่างไรว้าว Two of Pentacles นะคะเขาอยากกลับมาเขาอยากติดต่อมานะคะสองจิตสองใจมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เขานะคะ อาจจะเป็นคนพูดไม่หวานก็ได้คนคนนี้นะFive of Swords เหมือนเขายอมแพ้ในความสัมพันธ์ไปอะนะคะ Three of Cups อาจจะรู้สึกดีกับใครบางคนทั้งที่สถานการณ์ตัวเขาอาจจะไม่ได้ว่างหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะในอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขา ความรู้สึกณปัจจุบันเขาคิดว่าตอนนั้นมันก็ดีมันมีความสุขนะคะมันเป็นความรู้สึกถึงมีความสุขที่มีคุณอยู่นะ Nine of Wands เขามองเห็นว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งนะแล้วก็อยากรู้ว่าตัวคุณน่ะยังรอเขาไหมเขาสองจิตสองใจอยากจะทักมา ใจหนึ่งก็คือเหมือนรู้ว่าแหละว่าเลิกกันไปแล้วคุณจับได้ว่าเขาอาจจะนอกใจหรือจับได้ว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วหรืออะไรประมาณนี้แหละนะพลังงานไพ่อาจสลับกันได้นะคะ เขาคิดว่าเอ้ยตัวคุณยังรอเขาไหมหรือตัวคุณหรือตัวเขาอะกำลังตั้งใจทำงานอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ชัดเจนบางทีเขาคิดอยากกลับมาบางทีอีกใจหนึ่งเขาก็คิดไม่อยากกลับมานะคะพยายามคิดว่าความสัมพันธ์มันเหมือนเขายังไม่ได้ตัดใครบางคนออกไปจากชีวิตมันขึ้นสถานการณ์ความรักที่มันเป็นสามเศร้านะในอดีตมันมีความสุขหรือในอดีตที่เขาคบกับคุณหรือคุยกับคุณเนี่ยนะที่ไม่ได้เปิดเผยหรืออะไรก็แล้วแต่มันยังมีความสุขมันยังมีความรักมันยังมีความระลึกนึกถึงนะคะคุณอยู่นะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่า เขานะยังคิดถึงคุณอยู่ใช่ไหมเขายังคิดถึงคุณอยู่เปล่า ก็คิดถึงสิเพราะว่าเราทำหัวข้อใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะขอดูราศีดีกว่าราศีอะไรธาตุอะไร The Death นะราศีพิจิกอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะ Judgment ความรักเก่าคนรักเก่า นะคะ มันเหมือนว่านะคะ The Chariot อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎได้ทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบ มันเป็นพลังงานของทำดีนะคะจะได้รับผลดีถ้าทำไม่ดีเราก็จะได้รับผลแบบนั้นถ้าเราเข้าไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นต้องห้ามเป็นความรักที่เราเจอใครบางคนสักคนที่เราถูกใจสถานการณ์ความรักที่เป็นสามเศร้าเรา 2-3 คนอย่างเงี้ยนะคะหรือเราอาจจะเป็นคนแรกก็ได้และเขาเดินเข้ามาหาเรานะคะ มันเหมือน เราอาจจะทำอะไรร่วมกันมาเองในอดีตชาติหรืออะไรแบบนี้ตายแล้วเกิดใหม่เพื่อได้มาพบเจอเรารู้สึกเจอเขาแล้วผูกพันนะไม่เคยผูกพันกับใครเท่ากับคนคนนี้มาก่อนมันมี2ทางเลือก2ตัวเลือกแต่บางทีความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นกับใครมันก็ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจอะไรได้ไม่ว่าจะเป็นในทางที่ดีหรือไม่ดีเพราะว่าความรักมันเป็นความรู้สึกนะคะที่เราไม่สามารถบังคับควบคุม control อะไรประมาณนั้นมากกว่านะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูขอดู แนวโน้มในอนาคตหน่อย แนวโน้มในอนาคตนะAce of Cup เป็นการที่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์เหมือนเดินจากกันไปแล้ว คุณอาจจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์เดินจากมาเขาอาจจะเดินจากไปนะ Seven of Pentacles บางคนบางคู่หรือบางกรณีนะคะ Two of Cup มันเป็นเหมือนความรู้สึกว่าเขายังรัก นะเขายังรักเขายังแอบดูคุณอยู่เขายังมีจุดมุ่งหมายแต่เขาอาจจะยังไม่ได้ทำอะไร Two of Cup มันเหมือนเป็นพลังงานของคนที่หายไปมันมีพลังงานความนึกถึงความรู้สึกความระลึกถึงคล้ายๆเหมือนแบบ Twin Flame อะไรแบบนี้ที่คิดถึงโหยหา Seven of Swords ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะแอบคบ เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากๆโดยที่อธิบายกับใครไม่ได้เขาอาจจะรู้สึกกับคุณมากหรือคุณอาจจะรู้สึกกับเขามากๆเช่นกันมันเหมือนว่าเจอกันแล้วมันคลิกเคมีเข้ากันแต่สถานการณ์ที่เจอกันอาจจะมีอะไรที่ ไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการหรืออาจจะไม่ถูกต้องหรืออะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างนะคะ Knight of Swords นะ ยังมีความรักอยู่แต่ถ้าเกิดกลับมาติดต่อหรือพูดคุยก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยเหมือนเดิมนะคะ อาจจะต้องแอบคบแอบติดต่อพูดคุยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะแนวโน้มในอนาคตนะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่า เขา ยังมีคนอื่นหรือมีคนอื่นไปแล้วหรือเราไม่อยากเสียใจอีกเราไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นถึงแม้หัวใจเราจะเรียกร้องหรือเรายังมีความรักอยู่อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณของท่านนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่เก็บกอดใครสักคนหนึ่งไว้ที่ณตอนนี้ไม่มีจริงหรือไม่ได้อยู่กับเราจริงแต่ใจเราระลึกถึงเขาหรือเราก็รู้ว่าเขารักเราเราก็รักเขาแต่มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้มันดูเหมือนต้องเจ็บปวดหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณเป็นผู้ตัดสินใจเองนะคะว่าจะเดินไปในแนวทางไหนโอเค เอาละค่ะทีนี้เรามาดูขอดูไพ่คำแนะนำนะให้ผู้ที่ เลือกดีที่3นะคะ อ่ะนะคะการจิ๊กซอว์การหาคำตอบนะการยังไม่ได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหรือในความรักทำไมอะไรยังไงทำไมฉันต้องเจอคนแบบนี้ทำไมฉันต้องเจอความสัมพันธ์แบบนี้ทำไมหัวใจฉันต้องรู้สึกแบบนี้ทำไมฉันต้องอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาบอกว่านะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าความรักเก่าคนที่เคยเรียนมาด้วยกันความรักคนรักเก่าในอดีตที่เราไม่เคยลืมนะคะสครูอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือเราใช้ความรักครั้งนี้เป็นบทเรียนนะคะ ตอนนี้ตัวคุณอาจจะนะคะทำใจได้ระดับหนึ่ง ปลีกวิเวกทำสมาธิรักสันโดษอ่ะขอให้มีพลังงานที่ดีๆเข้ามาแล้วกันเนาะมันเป็นพลังงานของ เขาบอกว่าการปรับเปลี่ยนพลังงาน energy ปรับ balance ความรู้สึกหรือเรียนรู้ที่จะเข้าใจความรักครั้งนี้ให้มากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็การติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเองหรืออะไรประมาณนี้นะคะนะคะ โอเคนะคะจบคลิปไปนะขอให้มีความสุขนะคะผู้ที่เลือกดีที่3อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะดูดวงส่วนตัวก็นะคะหรือจากการจัดเลขมงคลก็รายละเอียดใต้ description นะคะอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนขอบคุณที่พร้อมโอนถึงแอดไลน์มาคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ